ทำไมผอมเหมือนคนอดอยากเนี่ย โอเค
เพราะวัดพระบาทน้ำพุเขาปิดแล้ว
อุ้ยตายแล้วแรงมาก
เออไม่ได้ยา
<laughs> ยาเขาไม่ถึงหรอ ยาไม่ถึงอ่ะ
พร้อมไหม
หอมจริง
เลิศไหม
ก็ บวกกว่านี้นิดนึงก็ได้
อีกแล้ว
<laughs>
เวลาผอมก็อยาก
มาดูเหี่ยวอ่ะ
อ่ะ
มาดูเหี่ยวเหมือนทุกคนแบบ หน้าก็ตอบอะไรก็ตอบฉันงง เหมือนคนไม่มีอันจะกิน ทุกคนค่ะช่วยซื้อทุเรียนหน่อยเพราะเหมือนคนขาดสารอาหารแล้วค่ะ
มันไม่ค่อยอยู่ตรงนี้มันจะลื่น ไม่มีเลยพี่ก๊อฟไม่ได้เอาอันนี้มาลง
ใช่อาจจะทางนี้
มันจะลื่น พอลื่นปุ๊บแล้วมันก็จะหลุด ทุกคนผอมไหม
เออหอมมากทุกคน
ผอมไหมเอวบางร่างน้อย
เดี๋ยวฉันยังไม่ได้ฉีดสเปรย์เลยขอฉีดสเปรย์ก่อนหลับตานะคะท่าน ตรงนี้นะคะ ไม่ตรง
ลืมไอ้ที่ห้อยนี้นะอันนั้นน่ะสวย
อ๋อเอออยู่ที่บ้านอาจารย์นะ
ซื้อไปไว้ซื้อมาไว้อีก
ใช่ใช่เดี๋ยวไปดูให้ใช่ที่มันเป็นคริสตัลห้อย
มันดูสวยดี
ใช่มันต้องมีหน่อยใช่
ดูนะ มีอะไร
หนึ่งเพราะจมูกมันเบี้ยวไปนึงนะคะ เพราะอาจารย์หมอเสริ
เหรอ
มมาตรงแต่ดิฉันจะทำเบี้ยว
อ้าว
เขาเติมมาตรงแล้วค่ะแต่ดิฉันไล่เบี้ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวดิฉันขออันนี้ก่อน
เดี๋ยวก็ต้องไปแก้ใหม่
โอ้ยแก้เลยเราจะสวยแล้วพอแล้วพอไม่ต้องแก้หรอก สิ่งเดียวที่จะต้องแก้คือเอาความสวยออกค่ะ
อันนี้ไม่กินข้าวเย็นเลยค่ะทุกคนแล้วก็จริงไม่เคยกินกันไม่กินข้าวเย็นเลย
เอาดีๆจริงวะเนี่ยอาจารย์ มันผอมเกินไปเนี่ย
กินน้อยมากค่ะตอนเย็น
จริงไหมเนี่ยพี่ตา ต้องถามก่อนจริงเปล่า
อ้าวก็เมื่อวานมันซื้อโรตีมายังไม่กินเลย
จริงเหรอเออแต่มันตอบมากมันตอบอ่ะ
กินแต่กล้วย กินแต่กล้วยอ่ะ
ว้ายแรงมาก
จริงๆ
กินแต่กล้วยกินแต่อะไร
อ๋อม
กินแต่หยางกินแต่กล้วยมาค่ะพี่ตามา
ข้างบ้านแอบจ้า
พี่ตาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เออเออเดินเข้าไปหาโรสเลยโรสมันจะได้บอกว่าคนไหน จ้ะจ้ะ จ้าแหมม จ้ะ
เขาไม่ว่างทำให้เราแล้วนะต้องให้แม่เล็กจะเอาส่งเดี๋ยวต้องส่งไปให้นางกี่งานเนี่ยพี่ตา3
เออ
งานใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องส่งไปให้นางก่อนล่วงหน้าเพราะทุกวันนี้นาง ไม่ว่างแล้ว พ่อโอ๊ตอ่ะ
เดี๋ยวงานเพิ่มจะส่งไปให้
เออพี่ก็บอกพี่บอกแกแล้วว่า
นางไม่ว่างทำแล้ว
มันอันเก่าอะไรเงี้ย
มี confirm ไว้สามงาน
แล้วแต่เขาแล้วกันเนาะเพราะพี่ก็บอกเขาก็ถามพี่พี่ก็บอกแกแล้ว
มาค่ะพี่ตา
พี่ก็บอกว่าไม่น่ามีอะไรแล้วเพราะตอนนี้มันเป็นรุ่นใหม่แล้ว ไม่ใช่ตอนที่มีปัญหา
เจ็บผม
โอ้ระวังระวังระวังมันจะหลุดได้
เออ อืม เออเออเออได้ ได้ได้ได้ไม่ต้องกดดันแก
ในเสื้ออาจารย์
เออพี่ก็เห็นเงียบไป
เอาออกมาอยู่นี่
นี่ค่ะอยู่นี่
ลงแกเอาหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดอะแกก็บอกถามพี่มาพี่ก็บอกว่า พี่แจ๋วหนูก็ไม่ได้คนซื้อของง่ายเด้ออะไรเงี้ยแล้วหนูก็ใช้แอมเวย์มาตลอดอะไรเงี้ยหนูก็เออลองเปลี่ยนอะไรเงี้ย หนูก็บอกเอาแล้วแต่พี่แจ๋วเลย เออเออ เออ อืม อืมได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่นึกได้เดี๋ยวพี่จะลองถามแกอีกทีว่าพี่แจ๋วตกลงยังไง เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยเขาติดเสร็จแล้วพี่จะถ่ายรูปส่งมาให้แกดูว่าพี่ติดเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแกเอาไงอะไรอย่างเงี้ย เออได้ ใช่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 เข้าวันเสาร์ช่างค่ะ ไม่ได้แจ้งค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวช่างจะโทรมานัดพรุ่งนี้อีกทีนึง แต่ช่างโทรมาแล้วช่างโทรมาแล้ว
เอ้า
ไม่หมายถึงว่า
คนเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
คนเมื่อกี้ไปอยู่พระบาทแล้วค่ะ
โทรมาว่าเออว่าจะติดวันเสาร์อ่ะเขาโทรมาแล้วแต่เขาเดี๋ยวเขา
เป็นผู้ป่วยเหรอ
คนเมื่อกี้ไปอยู่พระบาทแล้วค่ะ
โทรอีกทีหนึ่งใช่ใช่เขาบอกจ้ะ
คนเมื่อกี้ไปอยู่พระบาทแล้วค่ะ เงียบเลยที่นั่นน่ะ
ได้ได้
จะไปอยู่ปะล่ะ
<laughs> แรงมาก
จ้ะ
เอ๊ะจะไปอยู่ในฐานะอะไรดีเนี่ย
วัดไวเวอร์
แรงมากดิฉันไม่เอานะคะดิฉันไม่ไปอยู่นะคะดิฉันขอร้อง
ได้จ้ะ ได้ได้ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ฉันขอเปิดเถอะ
โอ้ย
เปิดดีกว่า
แพงงงแพรไม่รู้เรื่องอะไรเลยทุกคน
จริงค่ะ ฝั่งนี้สวยครับแป๊บนึง แค่งงค่ะ แค่งงของจริง
เลยมะไอ้มะกับไอ้กิจ
ไอ้กิจมันโตเร็วมากนะ
ไอ้มะกับไอ้กิจ โหคนไลค์200,000 แล้วเราวนอยู่กับการกินนะ เลยกิจ
ยังไงบ้างคะทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวดิฉันขอ ก่อนนะคะแป๊บนึง ดิฉันขอนิดนึง แป๊บนึงนะคะทุกคน ฉันขอซาลอนก่อน ซาลอน ให้เปิดนี้ดีกว่า ขอซาลอนก่อนนะคะ จริงๆหน้าก็ไม่ได้บานแล้วนะไม่ต้องมาปิดอยู่ คนหน้าคือ
บาน
บานหน้าตอบมาก หน้าตอบมากคุณขาเหมือนคนอยู่แบบว่า อดๆอยากๆเลยค่ะ
ตอนฉันอ้วนก็ว่าฉัน อ้วนมากชุดจะใส่ไม่ได้แล้วอะไรนู่นนี่นั่นโอ้โหพอ
ไม่ตอนนี้มันผอมพอมันผอมไปอ่ะ มันแหบมันแห้งเกิน
โอ้โห
มาค่ะทุกคน ทุกคนว่าไงล่ะคุณ
เดี๋ยวจะไปขอไปทิ้งช่องหน่อย
ได้ค่ะได้แบบ
ทุกคนดูเป้าพี่กอบไปก่อน
ไว้แรงมาก โอเคค่ะพาไปเข้าน้ำก่อนแล้วค่อยมาอีกรอบหนึ่ง
ทิ้งช่องก่อน
ไปค่ะมาค่ะทุกคน เดี๋ยวให้อาจารย์ไปเข้าน้ำก่อนนะคะ โอ้สวัสดี 1,000ค่ะนมัสการเจ้าค่ะนมัสการค่ะหลวงพี่
ไป
มีอะไรสอบถามมาพูดมาพูดมาเลยเดี๋ยวจะตอบทุกข้อ เดี๋ยวรอพี่แพรรี่แป๊บนึงนะครับพี่แพรรี่ไปไหนเขาจะดูเอาวันนี้อยู่โหนกระแสครับทุกคนสวัสดี1,000ครับ แบบนี้ ถึงพี่ประกรณ์ห่วงเมษคนโอ้ยอย่าไปหาพูดครับพี่ แม่ ไปโหนกระแสเรื่องอะไรครับ ต้องไปตามชมค่ะว่าเรื่องอะไร วันนี้เครื่องหน้าสวยใช่วันนี้แต่งหน้าสวยด้วยลิปเบอร์อะไรครับวันนี้เราใช้ลิปเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้แต่ว่าเป็นเบอร์สีส้มของ Maybelline สวยมากจะบอกเลยว่าสวยจริงๆแม่แต่งหน้าเก่งมากขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับน้องก๊อฟวันเกิดแพรรี่หนูไปครับไปยังไงก็ต้องไป ยังไงก็ต้องไปครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย
จ้าว่า
สวัสดีครับ อุ้ยขอบคุณสำหรับดอกไม้ขอบคุณนะครับใช้ cushion เบอร์อะไรครับพี่แพรรี่ไม่ได้ใช้ cushion ครับพี่แพรรี่ใช้เป็นรองพื้นเลย เป็นรองพื้นครับเบอร์2ผสมเบอร์3แล้วก็เบอร์1นิดนึงเจออุ้ยแม่แดงเจอกันครับเจอกันเจอกันสวัสดีครับแม่อัญชลีสวัสดีครับ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ จ้าจ้า
ขอบคุณครับแต่งหน้าได้สวยมากฝีมือสุดๆขอบคุณครับขอบคุณครับตั้งจ้างได้นะจ้างกอบแต่งหน้าได้นะครับ อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยถ้าจะจ้าง ช่างหล่อครับพี่ปูปั้นพี่ปูนปั้นช่างไม่สวยช่างหล่อ ลุคไหนก็จึ้งใช่ได้ทุกลุค ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาไลฟ์ คิดถึง FC ทุกคนน้องก๊อฟแต่งหน้าได้สวยมากขอบคุณครับพี่ใหม่ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ใหม่มากๆเลย น้องก๊อฟดูผอมลง <laughs> ผอมเครียดช่วงนี้ เครียดเศร้า ผอมเหมือนกันครับใช้เวลาในการแต่งหน้านานไหมครับก๊อฟแต่งหน้าตั้งแต่ม.2 ตอนนี้ม.2 ตอนนี้อายุ36แล้วครับม.2 ไม่รู้กี่ขวบตั้งแต่ม.2 ถึง36ขอบคุณพี่สุครับ แต่งหน้าเก่งมากเลยขอบคุณครับ พี่สุกัญญาขอบคุณนะครับสวัสดีน้องก๊อฟพี่บุ๊กสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับการเอ็นดูขอบคุณทุกๆคนไม่ต้องเศร้าไปนะ <laughs> ไม่เป็นไรเรายังรอเขากลับมา ในวันที่เขาพร้อม ช่วงนี้ก็ทำงานหาเงิน ก็ทำงานหาเงินไปก่อน น้องก๊อฟคนที่ไหนครับคนระยองครับคนระยอง ยังไม่คืนดีกันเลยครับ <laughs> ก็โสดแบบจำใจเพราะว่าแฟน ไม่ใช่แฟนสิเขาเรียกว่า แฟนเก่าละกันแต่ว่าก็ไม่ได้อยากเป็นแฟนเก่า <laughs> เดี๋ยวเขาก็กลับมาอุ้ยขอบคุณครับสาธุสาธุขอให้เขากลับมา เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณครับพี่ใหม่ขอบคุณครับไม่เป็นไรเราทำงาน ช่วงนี้ทำงานหาเงิน เป็นกำลังใจครับ น้องชายพี่โสดนะ <laughs> แล้วน้องชายพี่ก็จะชอบก๊อฟเหรอ <laughs> แต่งหน้าอย่างแต่งหน้าอยากแต่งงานอีกอยากแต่งงานได้ครับถ้าแต่งงานอีกรอบบอกก๊อฟนะครับแม่ดู story แม่กำลังใจขอบคุณนะครับขอบคุณแม่แดงขอบคุณครับดูสู้ๆนะครับกอดกอดกอดกันครับพี่พลอยกอดกันครับ ไม่เป็นไร ก๊อฟเชื่อว่าทุกคนมีจังหวะของชีวิต จังหวะมันต้องมีขึ้นมีลงตอนนี้อาจจะเป็นจังหวะที่มันเป็นช่วงจังหวะของก๊อฟที่โดที่ down แต่เดี๋ยวมันต้องมีจังหวะที่ดีของก๊อฟแน่นอน เนาะ มันเป็นช่วงจังหวะจริงๆ เดินทางทันไหมครับ เดินทางทันไหมครับเดินทางไปไหนครับวันนี้อยู่ที่โหนกระแสเรียบร้อยแล้ว ใช่ สวัสดี600คนครับ ตอนนี้จังหวะเงินเข้าใช่เงินเข้ารัวๆๆๆ I love money I love money I รัก TikTok I love TikTok I love TikTok ครับส่งเป็นเพื่อนกันโอเคได้ครับ ไม่เป็นไรนึกว่าอยู่จันทร์ไม่ได้อยู่จันทร์ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ตาโทรมา ฮัลโหลพี่ตา ผมไม่ต้องได้ วุ่นวายอยู่คนเดียวเนี่ยทั้งรายการอะ วุ่นวายอยู่คนเดียวทั้งรายการอะ อะไรก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยวุ่นวายเดินไปเดินมาอยู่คนเดียวทั้งรายการ
อ่ะ
อะไรก็ไม่รู้ มันหลวมอะมันหลวมเกินอะ
ไม่ใช่แค่
เอาขึ้นอีกไหม
เมื่อกี้ไอ้นี่ไงเข้าหนังก็เลย ดึงเสื้อให้หมูหน่อยแค่นั้นเอง ก็โอเค
โอเคละ
ไม่มาดูอะไรกันช่องพี่ก๊อฟไม่มีอะไรให้ดูหรอก
ไอ้เนี่ยยังเรียกรถไปรับยัง
เอาส่งให้พี่ก๊อฟ
ใช่แป๊บนึงเดี๋ยว
พี่ก๊อฟอย่าลืมนะ
ไม่ลืมว่าหนูอยู่กับอาจารย์เดี๋ยวเรียกมารับแล้วเดี๋ยวให้เขามารับใกล้ๆรายการจบสิเขาจะได้ไม่ต้องลงมาเอาไง
เนอะ
หรือยังไงหรือให้หนูเรียกแล้วพี่ตาลงมาเอาเหรอ
อุ้ย เรียกเลยใช่ หรือให้ฝากไว้ตรงยามตรงหน้าเนี่ย
แต่เขาจะรับเหรอ
อ่านก็ได้ตรงยาว
รับไหม
รับ ก็ฝากหน่อยบอกว่าของ คุณแพรรี่มาออกรายการเดี๋ยวออกมาจากโหนแล้วก็เดี๋ยวมาเอา
มันให้เบอร์พี่ตาไปดีกว่าได้ไหมพี่ตาแต่หนูเรียกเดี๋ยวให้เบอร์พี่ตาไป
แล้วเดี๋ยวให้พี่นกก็ได้ลงมาเลย
แต่ทำมันอยู่ดี
ผ่านหรือเปล่า
ไม่ผ่านหรอกค่ะเพราะว่านางแบบไม่ค่อยสวย คนแต่งก็แต่งดีดี ปูเสือรอชมพี่แพรรี่หัวใสได้ค่ะไป รอเข้ารายการได้เลยค่ะ เขาบอกว่าปูเสือรอพี่แพรรี่ ได้เลยค่ะไปรอเข้ารายการได้เลยค่ะ รอไปนั่งรอ
อ่ะเขาให้เราไปเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงนี่เขาบอกว่าจะไปปูเสือรอ
อ๋อ
ออกไปได้เลยค่ะ ไปปูเสือรอได้เลยค่ะ นะคะ ไปปูเสือรอได้เลยนะคะเออหอมจริงว่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เออแต่ดีก็โอเคใส่ชุดง่ายดีมันจะกลับมาเหมือนตอนที่เราไปทำอะไรทำช่องอะเนาะเพราะไม่ค่อยมีเวลาได้กินได้นอน ค่ะ
แต่ครั้งต่อไปใส่นี้บ้างนะ
ได้แล้วใช่ไหม
สูทผู้หญิง
ได้
เออให้มันดู
เออ
เห็นพี่ตั๊กที่มาออกโหนกระแสไหม
เห็นเออได้แล้วก็เป็นกางเกงแบบว่าผู้หญิงได้
เออ เป็นแบบนั้น
โอเคค่ะ นะคะโอเคทุกคนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันในรายการครับคุณค่ะหุ่นกำลังดีใช่ค่ะ
ดูอยู่ได้ช่องคนนี้ก็ไม่ดังไม่อะไร
หุ่นกำลังพอดีใช่ค่ะน้องก๊อฟกลับเลยเหรอคะไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ วันนี้สวยหุ่นดีใช่ค่ะแค่วันนี้วันเดียวนั่นแหละค่ะเดี๋ยวดิฉันให้ไม่เกิน2
หุ่นก็
อาทิตย์ค่ะ
เออ
<laughs> ดูผอมเพรียวจริง